ไปต่อกันที่กระทรวงศึกษาธิการรับมอบพัดลมไอเย็น M-Cool ค่ะจำนวน 1,000 เครื่อง เพื่อส่งต่อให้กับสถานศึกษาในทุกสังกัด นายอรรถพลสังควาสีปลัดกระทรวงศึกษาธิการรับมอบพัดลมไอเย็น M-Cool จำนวน 1,000 เครื่อง มูลค่ากว่า 5 ล้านบาท จากนายอเนกจงเสถียรประธานกรรมการบริหารบริษัท MMP Corporation จำกัดเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ทางด้านการศึกษา สนับสนุนกิจกรรมกลางแจ้งและพัฒนาศักยภาพทักษะของนักเรียนให้มีพัฒนาการรวมไปถึงบรรเทาความร้อนและช่วยกรองฝุ่นละออง PM 2.5 โดยกระทรวงศึกษาธิการจะจัดสรรพัดลมไอเย็นที่ได้รับการสนับสนุนส่งต่อไปยังโรงเรียนที่ขาดแคลนทั่วประเทศตามความจำเป็น ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการได้พิจารณาความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่ให้ครอบคลุมโรงเรียนทั้งในเขตกรุงเทพมหานครปริมณฑลโรงเรียนในต่างจังหวัดและพื้นที่ห่างไกลจำนวน 15 แห่งได้แก่ โรงเรียนวัดชัยชนะสงครามหรือวัดตึกโรงเรียนวัดชนะสงครามโรงเรียนวัดสังกระจายโรงเรียนวัดช่างเหล็กโรงเรียนวัดด่านสังกัดสพฐ วิทยาลัยเทคนิคโพธารามวิทยาลัยการอาชีพเสนาวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีวิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกปัตตานี วิทยาลัยการอาชีพนวมินทราชินีแม่ฮ่องสอนวิทยาลัยการอาชีพตะกั่วป่าสังกัดสอส.และโรงเรียนปัญญาวุฒิกร โรงเรียนประชาบดีโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดนครราชสีมาโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดแม่สายสังกัดสช.ค่ะ